Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, welcome to Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to make twenty-two sentences with จริง or จริงจริง First of all, you have to learn about the meaning of จริง in English. จริง means real, true, or actual, and we can make a sentence with จริง For example, ก็อาจจะจริงของคุณ ก็อาจจะจริงของคุณ จริงนั่นแหละครับ จริงนั่นแหละครับ จริงจริง จริงจริง means really, honestly, or truly. For example, เขาเป็นคนดีจริงๆ เขาเป็นคนดีจริงๆ น่าเสียดายจริงๆ น่าเสียดายจริงๆ จริงนะ จริงนะ means really. ฉันไม่รู้จริงนะ ฉันไม่รู้จริงนะ ฉันรู้สึกสนุกมากที่คุยกับคุณจริงนะ ฉันรู้สึกสนุกมากที่คุยกับคุณจริงนะ จริงๆนะ จริงๆนะ means really, honestly, or truly. ผมรักคุณจริงๆนะ ผมรักคุณจริงๆนะ ฉันสนใจหนังเรื่องนี้จริงๆนะ ฉันสนใจหนังเรื่องนี้จริงๆนะ จริงสิ จริงสิ means really, honestly, or truly. So we always use จริงสิ to recall the memory of a past event into our mind. Or you can use จริงสิ to give a description of what you remember. For example, จริงสิ ฉันเจอเธอกับผู้ชายคนอื่นเมื่อวานนี้ จริงสิ ฉันเจอเธอกับผู้ชายคนอื่นเมื่อวานนี้ จริงสิ พวกเราแพ้ทัวร์ จริงสิ พวกเราแพ้ทัวร์ So you can make a question sentence with จริง For example, จริงหรอ จริงหรอ means really. เธอสวยจริงหรอ เธอสวยจริงหรอ ฉันต้องกินจริงหรอ ฉันต้องกินจริงหรอ จริงหรือ จริงหรือ means really. พวกเขาใจดีจริงหรือ พวกเขาใจดีจริงหรือ ฉันไม่จำเป็นต้องไปจริงหรือ ฉันไม่จำเป็นต้องไปจริงหรือ จริงๆใช่ไหม จริงๆใช่ไหม means really. คุณถูกหวยจริงๆใช่ไหม คุณถูกหวยจริงๆใช่ไหม ลูกชายของคุณร้องเพลงนี้จริงๆใช่ไหม ลูกชายของคุณร้องเพลงนี้จริงๆใช่ไหม จริงหรือเปล่า means is true or not. จริงหรือเปล่าที่เอมม่าบอกว่าเธอจะลาออกจากงาน จริงหรือเปล่าที่เอมม่าบอกว่าเธอจะลาออกจากงาน จริงหรือเปล่าที่เขาจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง จริงหรือเปล่าที่เขาจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ means is true or not. จริงหรือไม่ที่พวกเขาบอกว่าคุณพูดได้ห้าภาษา จริงหรือไม่ที่พวกเขาบอกว่าคุณพูดได้ห้าภาษา จริงหรือไม่ที่คุณจะได้พบกับประธานาธิบดีในวันนี้ จริงหรือไม่ที่คุณจะได้พบกับประธานาธิบดีในวันนี้ And you can make a negative sentence with ไม่จริง ไม่จริง For example, นั่นไม่จริงใช่ไหม นั่นไม่จริงใช่ไหม ไม่ มันไม่จริงหรอก ไม่ มันไม่จริงหรอก Finish, you learn about how to make a sentence with จริง ไม่จริง or จริงๆ in Thai sentences. If you have any questions about today's lesson, you can let me know in the comments below here. Or if you would like to learn other things about the Thai language, you can suggest me in the comment too. I will bring your comments or your questions to make a video and explain to you clearly. Or if you would like to watch my videos or learn Thai with me every day, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang to make sure that you will get the notification when I upload a video every day. You can click the bell icon for getting the notification. Thank you so much for learning Thai with me, speaking Thai with me, and watching me today. See you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.